จักพากันไปเฮ็ดอีหยังพี่น้อง อยู่ในป่าข่าเบิ่งแหน่ สองเฒ่า หายไปแต่เหิงพุ้นใด๋พี่น้อง ตั้งแต่ 2 ชั่วโมงละพากันออกมานั่น บัดมาเบิ่งว่าพากันไปอยู่ในกอข่า พากันไปเฮ็ดอีหยังงมๆๆๆในกอข่าพี่น้อง สวัสดีเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ติ พากันไปเฮ็ดอีหยังในกอข่า กิด จักหน่อยก็พากันตกหนองน้ำ จักหน่อยก็พากันตกน้ำแล้วนะ นี่ติ
มาเป็นมือกล้องให้แน่แป๊บนึงนะ
ปูน อุ๊ย
เบิ่งแห่กูดู มันเป็นอะไร โอ้ย บ่กินก็บ่กินหัวมันเด้อ คันได้สิลกยากปานนี้นะ ไปไปไป
โอ้ย
เอาซ่ำนี้แหละ พอกินแล้วแหละนี่ พอ โอ้ย เฮ็ดบาป
เอา
ไปไปไป เมืออยู่เถียงกู ลุกมานอนเลยสิตาย มันบ่ได้
พี่น้อง ดูเบื้องหน้า ดูเบื้องหลังนำเด้อพี่น้องเด้อ ดูเบื้องหลังนำ พู้น เจ็บจริงอีกล่ะ พู้น จนเลือดแตก พู้น จนเลือดแตก ตกขุมก็บ่แฮงละ แล่นหนีนั่น ตอนเขาถามชื่อน่ะก็แล่นหนีจนตกขุม บัดมานี่ผัดว่าเลือดแตกอีกล่ะ
ตายสิ เอาพี่น้องกลับมาเบิ่ง 4,700 คน 1,700 คน
แท้
เออ ที่หน้าเนี่ย ต่อหน้าโตเนี่ย เอา โอ้ งามๆเนี่ย ดึง ดึง โอ้ มันเป็นอะไร อีห่ามึง มันคือแลนแต่งามๆให้จนนะ โอ้โห
โอ้ย กูตายแล้วเนี่ย
มึงเบิ่งขี้แห่กูดู มันเป็นอะไร โอ้ย บ่กินก็บ่กินหัวมันเด้อ คันได้สิลกยากปานนี้นะ ไปไปไป
โอ้ย
เอาซ่ำนี้แหละ พอกินแล้วแหละนี่ พอ โอ้ย เฮ็ดบาป
เอา
ไปไป